คุณอยู่ในวงการตลกมานานแค่ไหนแล้ววะ
อยู่ วงการตลกมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้
แต่ว่าอยู่นานแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันมันอยู่ยงคงกระพันหมายความว่า
แต่
คือเหมือน
เหมือนกินบัวหิมะเข้าไปอย่างเงี้ยมันมันมันอมตะ
จะบอกว่าอมตะ
เหมือนอันนะอัน
อ๋อแต่แต่ไม่เปลี่ยน
อมตะมากๆ
อัน
ไม่เปลี่ยนจริง
อมตะมากๆ
จริงๆ
คุณอาสุเทพหันมาพูดว่าเหมือนอั๋นน่ะคือยัง
ออก อ่านไม่ใช่พี่เห็นอั๋นมานานแล้วติดตามเป็น เอฟ ซี อั๋นตั้งแต่นกตีนเวฟไหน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 ก็อย่างนี้แล้วอยากเห็นอั๋นแบบแบนเอกลักษณ์ในการเล่นตลกของผมเนี่ย
ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะ
แบบแบบพับหน้าอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้วหันพับหน้าเหรอ
อะไรเร็วเร็วอยากดูอยากดู
ๆพี่อ่านเอาให้เต็มที่
อ่ะอาจจะ ให้ให้วอร์ม
เอาให้เต็มที่
มันทำไม่ได้หรอก
คุณภู คุณภูวนาถครับให้วอร์มก่อน
ฉันชอบ
ทำยังไงวะ
อ่ะนะ เอานะ
พี่อ่านพับเข้าไปเอาคางพับเข้าไป
แล้วเตรียมรับ
เชื่อพี่
เดี๋ยวกระเด็น
เฮ้ย เอาออกเอาออกฮะอัน เหมือนเหมือนเหมือนปวดท้องจะเข้าห้องน้ำยังไง เหมือนอั้นอั้นไว้
ผมยังไม่รู้ว่าตกลงนี่มันออกไปหรือยังเลยเนี่ย
ออกไปแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกแล้ว
โอ๊ยกระดูกขากรรไกรกลับเข้าที่ยังไม่รู้
ไม่ หน้าหน้าคล้ายๆกินอะไรเปรี้ยวๆเข้าไปยังไงบอกไม่ถูกนะ
เปรี้ยวๆก็นี่เลยอันนี้คือกะปิโหว่สูตรโบราณครับ
ทำไมต้องเรียกโห
มันมันคืออะไรกะปิโห
เรานำกะปิที่หมักหนึ่งปีขึ้นไปจากของโคนและของเรามาผสมผสานกับน้ำตาลมะพร้าวล้วนๆไม่มีน้ำตาลทรายเลย
อืม
อืม
นะแล้วรสชาติของมันจะละมุนเนียนหอมแล้วก็ไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ด
สรุปว่ามันโหว่มันแค่เป็นชื่อเฉยๆแต่
นี่นี่นี่โวครับนี่นี่เวลาจิ้มเข้าไปเนี่ยความเหนียวของน้ำตาลมะพร้าวกับกะปิเนี่ยมันจะเนียนนี่และมันจะคืนตัวกลับสู่ที่เดิม
อ๋อ อ๋อคือเวลาปื๊ดไปมันจะโหว่ก่อน
จริงป่ะ
ใช่
เพราะมันแบบเข้มข้นมากอย่าง
จริงเหรอ
ความเหนียวของน้ำตาลมะพร้าว
เงี้ยเหรอ
มันเปรี้ยว
มันยังไงเหรอ
อ่า นี่เลย
นี่ไงมันโหว่อย่างเงี้ยปื๊ดเนี่ยมันโหว่แล้วเห็นไหม
เออแล้วก็มันจะกลับคืนกลับที่เดิม
อ่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้าที่เดิมได้
เออ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ความพิเศษของตัวกะปิแต่สำคัญสุดมันคือรสชาติไง
รสชาติจะละมุนเนียนไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ดสามารถจิ้มกับผลไม้ได้ทุกชนิด
แล้วยังไงอะไปยังไงมายังไงถึงมันมาเป็นกะปิกะปิโหวสูตรโบราณของอาสุเทพอะคะ
อร่อยมากเลยเนาะอร่อยค่ะ
อันนี้ตอนที่ลูกสาวกำลังจะเข้ามหาลัยเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วแฟนผมก็บอกว่าเฮ้ย พ่อเรามาหาอะไรทำธุรกิจกันเล็กๆดีกว่า
ค่ะ
ประมาณอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขามีสูตรกะปิโหวสูตรโบราณเนี่ยที่ได้มาจากคุณยายก็เราเอามาลองทำดูที่จะขาย
เออ
คู่กับมะม่วงเบาเพราะว่ากะปิโหวสูตรนี้
ค่ะ
จะน็อกความเปรี้ยวหรือจะทำให้ผลไม้ที่ออกรสชาติเปรี้ยวเนี่ย
ค่ะ
จะละมีละมุนเนียน
อืม
เป็นไง
อร่อย
อืม
อร่อยเลย
เออ
อร่อยเลยจริงอร่อยชัวร์ครับ
สูตรสรุปว่าสูตรเนี้ยมาจากภรรยา
ครับผมเราก็ไม่คิดว่ามันความอร่อยของกะปิโหวสูตรโบราณเนี่ยมันจะเติบโตมาถึงสี่ปีตอนนี้
โอ
อ๋อ
้
อร่อยชัวร์เลยครับแล้วก็
ค่ะ
เราจะออกตามงานก็จะมีกะปิโหวแล้วก็คู่กับมะม่วงเบา
ค่ะมา
มะม่วงเบาเนี่ยผมจะใช้มะม่วงเบาสดกรอบหอมเปลือกบางเป็นเสน่ห์ของตัวเองคือมะม่วงจากทางสงขลา
อืม อื
อืมแปลว่าเวลาเราออกบูธเนี่ยเราไม่ได้เอาไปแต่กะปิโหวตแต่ว่าไปพร้อมกับมะม่วง
ม
มะม่วงเบา
นี่
เบาด้วย
มันจะมาเป็นอย่างนี้ไหมคะเป็นแพ็คอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับอย่างนั้นแพ็ค
ก็คือทั้งนี่ใช่ไหมทั้ง
ทั่วไปอย่างนี้เป็นแพ็คอย่างนี้จะหนึ่งร้อยบาท
แล้วมีแพ็คใหญ่ไหม
มีแพ็คใหญ่ก็ต้องซื้อสองแพ็คแล้วไปรวมให้ใหญ่ฮะ
ก็ถูกก็ถูก
เอาเอาเอามือลงนะครับ
ก็ถูก
อ่ะแต่
แสบตา
ก็ถูก
ว่าแต่ว่ามีอันนี้อีก
อันนี้คือมะม่วงเบาแท้แช่อิ่มครับ
อันนี้อร่อย
อ๋
อ๋อเหรอ
อันนี้อร่อย
ออันนี้แช่อิ่ม
ของผมจะบอกให้ฟังว่าไม่ใส่สีไม่ใส่สารกรอบและของผมเนี่ยแช่อิ่มเนี่ยจะไม่ขึ้นสาเหล้าไม่
ค่ะ
อะอะไรคือสา
สาครับ
เป็นยังไงคะ
เวลากินแล้วมันจะเหมือนกินข้าวหมากอะค่ะ
ความไม่สาเหล้าแปลว่าอะไร
มันจะมีกลิ่นแบบ
กินแบบข้าวหมากอ่าเพราะว่า
มันจะมีกลิ่นเหมือนข้าวหมากแล้วก็ซ่าๆ
แต่ได้ข่าวว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเบากับกะปิหรือแม้แต่
แล้วก็มี อร่อยไหม เราลองเอานี่จิ้มดิ
จิ้มแล้วจิ้มแล้ว
ตัวแช่อิ่มเนี่ยคือต้องสั่งล่วงหน้าใช่ป่ะสุเทพ
ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะเพราะว่าถ้าไม่เจอตามงานตามอีเวนต์ตามต่างๆเนี่ย
เออ
เอ่อก็จะเราจะส่งออนไลน์อยู่แล้ว
อื
เอ
ก็ส่ง
ม
อ
ส่งทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
ซึ่งมันมีทั้งถ้วยเล็กแล้วก็มีทั้งกระปุกใหญ่อย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราแบบจะสั่งเล็กหรือใหญ่อะไรยังไงก็ได้
ใช่ฮะ สั่งเล็กหรือใหญ่ก็ได้ฮะ
กระปุกใหญ่เท่าไหร่คะอาก็
กระปุกใหญ่ครึ่งกิโลสองร้อยบาทครับส่งวันจันทร์กับวันพฤหัสที่
อ๋อ
ไลน์ แอดครับ P O P V E R S สี่เก้า
อืม อืม
at popword สี่เก้านะ
อะไรนะป๊อปอะไรนะ
ป๊อปเลยนะ
popword สี่เก้าครับ
ป๊อปเวิร์ด
เราจะจะเราจะเราจะส่งทางไลน์เท่านั้นนะฮะแช่ไว้
at P O P V
V
E R S นะนะสี่เก้า
สี่เก้า ครับ
แล้วทำเองเลยจริงๆเหรอ
อืม
ผมทำกันสามคนพ่อแม่ลูกครับตั้งแต่เริ่มมาเลยปีแรก สมมติออกงานอีเวนต์
อืม
งานเจ็ดวันเก้าวัน
ค่ะ
จะปั่นกะปิกันแค่ประมาณยี่สิบโล
อืม
สามสิบโลหนักมามาเริ่มสี่สิบโล
ปั่น
ตอนนี้ออกงานเจ็ดวันเก้าวัน ขั้นต่ำต้องมีปั่นร้อยโล
ที่ต้มยำอมรินทร์